สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้ครูมัดก็จะให้นักเรียนนั้นได้มาเรียนรู้นะครับ ในวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะฮะในระดับชั้นม .ห้า นะครับ วันนี้จะเป็นเรื่อง อ่าเกี่ยวกับ การคำนวณนะฮะเรื่องอัตราเร็วแล้วก็ความเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวให้นักเรียนนั้นได้ติดตามรับชมนะฮะรับฟังกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะมีงานนะฮะให้นักเรียนได้ทำกันนะครับในห้องเรียนนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะทำเสร็จแล้วก็ส่ง ให้ครูด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าอัตราเร็วและความเร็วกันนะครับ โดยเราจะเริ่มวิเคราะห์จากการเคลื่อนที่ของรถยนต์ทั้งสองคันที่เริ่มเคลื่อนที่จากตำแหน่งเดียวกันและไปยังจุดหมายปลายทางเดียวกันตามภาพ โดยรถยนต์คันสีฟ้าเคลื่อนที่ตามเส้นทางตรงได้ระยะทางหนึ่งร้อยเมตรและรถยนต์คันสีแดงเคลื่อนที่ในอีกเส้นทางซึ่งมีระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรโดยทั้งสองคันไปถึงจุดหมายปลายทางในเวลาสิบวินาทีเท่ากัน การเคลื่อนที่ของรถทั้งสองคันใช้เวลาเท่ากันแต่จริงหรือไม่ว่าอัตราเร็วของรถทั้งสองคันไม่เท่ากันและรถยนต์คันใดมีอัตราเร็วมากกว่ากันไปดูวิธีคิดกันนะครับ อัตราเร็วหรืออัตราเร็วเฉลี่ยคือผลหารของระยะทางทั้งหมดหารด้วยเวลาดังนั้นรถคันสีฟ้าเคลื่อนที่ได้ระยะทางหนึ่งร้อยเมตรและใช้เวลาสิบวินาทีเมื่อนำค่ามาหารกันจะได้ผลหารเท่ากับสิบนั่นคือรถยนต์คันสีฟ้ามีอัตราเร็วเฉลี่ยสิบเมตรต่อวินาที ส่วนรถยนต์คันสีแดงเคลื่อนที่ได้ระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรและใช้เวลาเท่ากันคือสิบวินาทีเมื่อนำค่ามาหารกันจะได้ผลหารเท่ากับสิบสี่นั่นหมายความว่ารถยนต์คันสีแดงมีอัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากับสิบสี่เมตรต่อวินาที และจากการเคลื่อนที่ของรถยนต์ทั้งสองคันจริงหรือไม่ว่ารถยนต์ทั้งสองคันมีความเร็วเท่ากัน เราไปดูวิธีคิดกันนะครับ ก่อนอื่นเราไปวิเคราะห์การกระจัดของรถทั้งสองคันก่อนนะครับรถยนต์คันสีฟ้ามีระยะห่างในแนวตรงจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดหมายปลายทางเท่ากับหนึ่งร้อยเมตรและรถยนต์คันสีแดงก็มีระยะห่างในแนวตรงจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดหมายปลายทางเท่ากันก็คือหนึ่งร้อยเมตรเช่นเดียวกันดังนั้นรถทั้งสองคันจะมีการกระจัดเท่ากัน การหาความเร็วหรือความเร็วเฉลี่ยคือผลหารของการกระจัดกับเวลา ดังนั้นรถสีฟ้าเคลื่อนที่ได้การกระจัดเท่ากับ หนึ่งร้อย เมตร และใช้เวลา สิบ วินาที เมื่อนำมาหารกันจะได้ผลหารเท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาที ดังนั้นรถยนต์คันสีฟ้าจะมีความเร็วเฉลี่ยเท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาที และรถยนต์คันสีแดงเคลื่อนที่ได้การกระจัดเท่ากับ หนึ่งร้อย เมตรเช่นเดียวกัน และใช้เวลา สิบ วินาทีเท่ากัน เมื่อนำมาหารกันผลหารจะได้เท่ากับ สิบ นั่นหมายความว่ารถยนต์คันสีแดงจะมีความเร็วเฉลี่ยเท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาที ซึ่งจะมีความเร็วเฉลี่ยเท่ากับรถยนต์คันสีฟ้า อัตราเร็วหรืออัตราเร็วเฉลี่ยคือผลหารของระยะทางกับเวลา เมื่ออัตราเร็วขึ้นอยู่กับระยะทางจะทำให้อัตราเร็วเป็นปริมาณสเกลาร์ ส่วนความเร็วหรือความเร็วเฉลี่ยคือผลหารของการกระจัดกับเวลา เมื่อความเร็วขึ้นอยู่กับการกระจัดทำให้ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ สำหรับการวิเคราะห์อัตราเร็วและความเร็วก็มีทั้งหมดเพียงเท่านี้
เป็นยังไงบ้างครับ ก็ดูจบลงไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าเดี๋ยว ครูจะมอบหมายงานให้ทำนะครับ ก็ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งมานะครับ ขอบคุณครับ